เอาจ้ะเราต่อกันคลิป2นะเพราะความที่สะดือน้าน่ะไม่ติดคือมันแฉะแล้วมันติดอยู่เป็นบางช่วงแล้วอีกช่วงเนื้อมันยังไม่สวยมากเท่าที่น้าคิดนะ น้าก็กลับไปหาหมออีกแล้วก็เขาก็ ทำให้นะรอบนี้นะรอบที่2ที่ไปหาหมอนะไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะเขาจะบอกมาแล้ว ในกระดาษ ที่เขาให้น้ามาคือเขาจะมีกระดาษมาให้อ่านนะว่าจะทำอะไรอะไรยังไงหรืออะไรเงี้ย ก็ รอบที่2ที่ไปทำสะดือ ไปเย็บอีกหน่อยนึงเนี่ยเสียแต่ค่าวางยาจากอีก 4,000 รวมทั้งหมดแล้วนะจ่ายไป 65,000 โครนตกประมาณ 320,500 บาทนะ ส่วนรักษาแผลยังไง นะนอนคลินิกแค่คืนเดียวนะก็คือวันที่ผ่าตัดแล้วก็นอนคืนนั้นแล้วก็รุ่งเช้ามาก็กลับบ้านเราสามารถนอนต่อได้อีกแต่ว่าเราต้องเสียอีกคืนละ 1,000 โครน นะไม่เสีย แล้วเขาก็จะมีเทป แปะแผลนะอันนี้เป็นเทปที่แปะแผล อันนี้ก็ถ้าเราจะซื้อกลับบ้านก็อีก 40 โครนต่อม้วนมันก็จะเป็นเทปแบบนี้จ้ะเอาไว้แปะแผลตรงที่เรา ผ่าตัดเนี่ยไม่ใช่แผลสะดือนะแผลที่เราผ่าตัดเฉยๆมันจะเป็นเทปที่เอาเหมือนจะว่าทำให้รอยแผลเป็นเราเนี่ยไม่นูนขึ้นมาคือรักษาแผลได้ดี นั่นแหละส่วนถามว่าเจ็บไหมถ้าคนที่ผ่าตัดคลอดลูกออกมานะ น้าพูดเลยว่าผ่าตัดเอาไขมันหน้าท้องออกเนี่ยชิวๆ ขี้ๆมากเลยเพราะว่าไม่เจ็บ ก็ ไอเจ็บนะมันไม่เจ็บเพราะว่าไขมันหน้าท้องเนี่ยเราตัดแค่ว่าไอตรงช่วงที่ว่ามันเป็นไขมันใช่ไหมผ่าคลอดลูกเนี่ยมันต้องผ่าทะลุเข้าไปถึงผนังหน้าท้องด้านในมันก็เลยจะเป็นอะไรที่เจ็บมากกว่าส่วนอันเนี้ยไม่เจ็บคือน้าอยู่ได้ด้วย ยาพาราเซตามอลอย่างเดียวเลยคือหมอก็เขียนยาแก้ปวดมาให้นะแต่ว่ามันไม่ปวดเยอะขนาดนั้นอะแต่มันอยู่ที่คนด้วยนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเจ็บปวด ไม่เท่ากันบางคนก็ เจ็บมากแต่ไม่ได้รู้สึกว่าจะเจ็บอะไรนักหนาหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะก็มันแล้วแต่คนจ้ะ ส่วนก่อน การผ่าตัดเนี่ย ที่น้าได้ใบกระดาษมานี่นะน้าไม่รู้ว่าที่เมืองไทยน่ะยามันมีกี่ประเภทคือมันก็มีหลายประเภทแหละเยอะแยะมากมาย แต่ว่า ยาแก้ปวด ที่เป็นพาราเซตามอลเนี่ยถ้าเกิดเรามีอาการปวดหัวปวดอะไรเนี่ยกินไปได้เลยจ้ะแต่ยาแก้ปวดบางประเภทที่ว่ามันก็แก้ปวดหัวหรือแก้ไข้หวัดอะไรได้เหมือนกันมันจะทำให้เลือดเราเนี่ยไม่เข้มข้นถ้าเวลาเราไปผ่าตัดเนี่ยจะทำให้เสียเลือดมาก นะก็ไม่รู้จะอธิบายแบบไหนอ่ะก็คือยาประเภทนั้นเนี่ยนะไม่กินตอนระหว่าง ก่อนผ่าตัดนะก่อนการผ่าตัดเนี่ยนะไม่กินก็ไม่ได้กินเป็นเดือนอ่ะ เพราะว่าการเอาไว้ก่อนถ้าเกิดว่าไปโดน เส้นหลงเส้นเลือดเลือดอะไรก็ว่ากันไปแล้วทำให้เลือดเราออกเยอะมันก็ทำให้เราเสียเลือดเยอะใช่ไหม ส่วนหลังการผ่าตัดเนี่ยเขาก็จะติดตามผลครึ่งปีนะก็คือ6เดือน ก็จะนัดไป พบหมอช่วงแรกๆใช่ไหมตอนที่น้ากลับมาบ้านมารักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยน้าก็ได้แดรนเดนอเรียกว่าไงล่ะถุงที่เอาไว้ เวลาดูดเลือดเสียออกมาให้มันอยู่ในถุงอันนั้นอะแล้วจะต้องโทรไปรายงานพยาบาลเนี่ยทุกวันว่าวันนี้ออกมาเท่าไหร่เลือดเสียออกมากี่มิลลิลิตรหรืออะไรเงี้ยถ้ายังออกมาเยอะอยู่ก็ยังให้เอาไว้อยู่เราจะมีถุงมาไว้เปลี่ยนเอาเองที่บ้านนะ ถ้าเกิดว่ามันน้อยแล้วเนี่ยก็กลับไปได้ก็คือไปให้เขาดึงออก แค่นี้แหละ แล้วก็ยังไงล่ะพักผ่อนนานไหมพักฟื้นนานไหมก็อย่างที่บอกนะอยู่คลินิกแค่วันเดียว แล้วก็ ถ้าทำงานออฟฟิศเนี่ยหมอเขาจะบอกเลยว่า3อาทิตย์ก็กลับไปทำงานได้แล้วนะก็คือน้าเนี่ยมีวันหยุดใช่ไหมแต่น้าเนี่ยไม่ได้ทำงานออฟฟิศนะทำงานโรงพยาบาลก็จะต้องยกผู้ป่วยจะต้องใช้แรง แล้วน้าเย็บกระดูกกล้ามเนื้อ ตรงท้องเนี่ยด้วยพอถ้าเกิดใช้แรงมากไปเยอะๆนะก็กลัวกระดูกกล้ามเนื้อท้องที่เย็บเอาไว้เนี่ยจะปริ นะก็เลยขอหยุด พักร้อนอีกอาทิตย์หนึ่งรวมแล้วนะ หยุดอยู่บ้านเนี่ย4อาทิตย์โดยที่ไม่ได้ยกอะไรเลยแต่ว่า คือ แผลเนี่ย รู้สึกดีซะตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เจ็บอะไรใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปทำงาน ที่ยกหามหรืออะไรเงี้ย อาทิตย์2อาทิตย์แล้วกันก็กลับไปทำงานได้แล้วจ้ะ แต่ถ้าเกิดทำงานที่ยกหาม ก็พยายามพักฟื้นให้นานๆหน่อยแล้วกันเนาะ นะก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วแหละเพราะว่าถามกันมาแค่นี้เนาะส่วน จะเรียกว่ายังไงล่ะอย่างที่น้าทำเนี่ย เพื่อนที่เขามีเพื่อนที่ไปทำที่เมืองไทยเขาก็บอกว่าของเพื่อนเขาน่ะไม่ได้ดูดีเหมือนของน้านะเพราะของเพื่อนเขาจะ ผ่าตัดสูง น้าไม่ได้บอกว่าหมอที่เมืองไทยแย่นะแต่ของน้าเนี่ย เดี๋ยวน้าเอาให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ ของน้ามันจะต่ำมากมันจะเป็นแบบบิกินี่เลยน่ะ เห็นไหมอ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ย นี่นะ น้าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอย่าไปดูลายแตกท้องลายนะนี่เป็นแผลจ้ะ แผลที่เกิดจากการผ่าตัดที่เอาหนังท้องออกนะก็จากด้านนี้จนถึง จนถึงด้านนี้คือถ้าเกิดว่าแล้วก็เป็นสะดือที่ผ่ามาเป็นสะดือที่ได้มาใหม่นะมันไม่ได้สวยมันอย่ามาให้โชว์สะดือเลยเพราะว่าสะดือที่ทำมาจากการผ่าตัดมันไม่ได้สวยงามเหมือนสะดือที่เราได้มาแต่เกิดเนาะ นั่นแหละก็ แผลก็จากด้านนี้ถึงด้านนี้จ้ะอย่างที่บอกนะไขมันเยอะมันก็จะเป็นอะไรที่เยอะแล้วก็ เหมือนหมอเขาจะเหลือไขมันไว้ให้บ้างอ่ะเพราะว่าน้าไม่มีทรงเลยพูดเลยนะไม่มีทรงน้าไม่มีสะโพกน้าไม่มีอะไรเลย ก็จะเหลือเอาไว้ตรงนี้หน่อยๆเพื่อที่มันได้ดูเป็นผู้หญิงบ้างอะนะ นั่นแหละ เพื่อนของเพื่อนที่เขาไปทำที่เมืองไทยเขาจะเย็บสูงพอเวลาถ้าเกิดเป็นคนที่ว่า ชอบแต่งตัว แบบโชว์พุงหรือว่าใส่กางเกงเอวต่ำเนี่ยมันก็จะเห็นรอยแผลนะ ของน้าเนี่ยไม่มีส่วน คนที่เขาไปดูไขมันมาน้าไม่รู้หรอกว่าเขาไปดูที่ไหนรู้แต่ว่า พอความที่เราดูดไขมันออกเนี่ยเป็นบางช่วงบางช่วงไขมันตรงนั้นไม่มีตรงนี้มีหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำขี้เหร่ไม่สวย นะคือชีวิตนี้ไม่คิดที่จะทำศัลยกรรมแล้วนะ รีพง repair อะไรก็ไม่คิดที่จะทำนะเพราะว่า repair นะก็เคยถามเขาไม่ได้ว่าตัวเอง จะไม่มั่นใจว่าช่องคลอดหลวมหรือไม่หลวมนะเพราะว่าน้าไม่ได้คลอดลูกเองมันก็จะอยู่ปกติของมันอย่างนั้นแหละแต่เพราะความที่ว่าทำงานด้วยโอ๊ยขอโทษเพราะความที่ทำงานด้วยกันกับผู้หญิงเขาก็จะมาพูดเรื่องอย่างนี้กันแล้วนะก็จะอยากรู้เพราะตอนนั้นมีความคิดที่ว่าจะผ่าตัดหน้าท้องเนี่ยแต่ถ้าเรารู้เรื่องการผ่าตัดอื่นๆมันก็ดีใช่ไหมล่ะมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ว่าเรา เป็นเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้บ้างอันเนี้ย ก็ มีรุ่นพี่เขาไปผ่าตัดทำรีแพร์แล้วเขาบอกว่า มันแน่นแค่ข้างล่างตรงนั้นมันไม่ได้เป็นแน่นข้างในเพราะข้างในเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อถ้าใครที่คิดจะทำก็พยายาม บริหารกล้ามเนื้อตรงช่องคลอดนั้นจะดีกว่าจ้ะก็คือกล้ามเนื้อมันจะได้เขาเรียกว่าไงยืดหยุ่นของมันได้ไปเองเพราะความที่เราคลอดลูกใช่ไหมเวลาโอ้เด็กออกมาทั้งคนเนาะ มันก็จะกล้ามเนื้อตรงนั้นมันก็จะขยาย มันก็จะไม่แน่น ก็เลยรีแพร์เนี่ยน้าคิดว่าเสียตังค์ไปเปล่าๆพยายาม ออกกำลังกายตรงนั้นจะดีกว่าจ้ะน้าไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นนะแต่ว่าก็คือเท่าที่ฟังมาเนี่ยน้าคิดว่าเสียเงินโดยใช่เหตุ ยังไงก็แค่นี้นะจ๊ะ2คลิปเลยยาวไปหน่อยก็ ขอบใจที่มานั่งฟังกันนะวันนี้นะไม่ทำกับข้าวเพราะว่าวันนี้นะกินแต่ผลไม้อย่างเดียวก็มีเพื่อนรุ่นพี่อีกเลยจ้ะบอกมาว่า ไม่ได้ว่ากินเพราะว่าลดน้ำหนักนะถ้าอยากจะโบท็อกร่างกาย1วันใน1อาทิตย์เนี่ยให้กินเฉพาะผลไม้เราจะกินมากแค่ไหนก็ได้กินไปเลยผลไม้พวกส้มพวกเก แอปเปิ้ลแตงโมสับปะรดอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เลยวันนี้นะกินผลไม้ส่วนวันอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่ค่อยจะได้ทำคลิปสักเท่าไหร่แล้วนะไม่ค่อยจะว่างแต่ ช่วงนี้ก็อาจจะว่างแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูคลิปทำกับข้าวกันแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า